You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power it as never long as you're driven. There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Gonna take that. ก่อนจะเข้ารับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ oh, ชุดเปอุ้มเครื่องนะครับตามเสียงเรื่องร้องนะครับเปอุ้มเครื่องของเอ็มนะครับตัวนี้สามารถใส่ได้ทั้งตัวใหม่และก็ตัวเก่านะเบีมเด็กตัวนี้ในชุดจะมีมาแบบนี้นะครับถ้าเป็นสีดำนี่ครับถ้าเป็นสีดำนะมันจะตกอยู่ชุดละพันเนะครับแต่ถ้ามันเป็นสีแบบนี้นะครับถ้าเป็นสีชุดชาดแบบนี้นะสีชุดชาดอันนี้จะแพงไปอีก500นะครับก็จะเป็นอยู่2องพนะครับในชุดนะครับสามารถไปติดตั้งได้เลยนะครับไม่ต้องไปเชื่อมนะครับ ไม่ต้องไปเชื่อมที่โค้งนะครับแต่เรามีชุดยึดแป้งให้สําเร็จนะครับนี่นะครับในชุดจะมีแบบนี้นะครับนี่ในชุดจะอธิบายให้ฟังนะมันจะมีแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับนี่ดูเลยดูให้ดีนะครับนี่ในชุดจะมีนี่น็อตสองตัวนี้นะครับน็อตสองตัวนี้เอาใส่ตัวบนนะครับเอาใส่สองรูบนี้นะครับนี่เป็นคู่กันแบบนี้นะครับนี่นี่น็อตสองตัวนี้เอาใส่สองรูบนนะครับตอนไปประกอบที่โค้งนะครับเดี๋ยวขึ้นคลิปตอนประกอบให้นะครับมีใช่ไหมอ่าขึ้นคลิปตอนประกอบให้นะครับ สองตัวนี้ส่วนตัวนี้นะครับเป็นน็อตตัวใหญ่เบอร์สิสี่นะครับ M สิบนะครับน็อตตัวนี้จะยืดที่ร้อยกับนี่ครับหูรูตัวนี้นะครับนี่ร้อยกับสองตัวนี้ที่มันจะใส่จิ๋วตำแหน่งนี้นะครับนี่มันจะเป็นน็อตที่อยู่ตำแหน่งนี้นะครับเป็นตัวที่สามส่วนตัวย้ายเซนเซอร์นะครับตัวนี้เพราะว่าตำแหน่งใส่เซนเซอร์เดิมไม่ได้นะครับไปที่รุ่นไหมเซนเซอร์เดินไม่ได้ครับเนี่นะเวลาเราติดตั้งเปเข้าไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้มันใส่ไม่สามารถใส่เซนเซอร์ตำแหน่งเดิมได้นะครับเพราะม เพราะฉะนั้นเราจะมีน็อตตัวนี้ให้1ตัวนะเป็นน็อตอุดครับน็อตอุดก็ใช้ปิดขันเข้าไปเลยนะครับใช้ปิดขันเข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็จะมีตัวย้ายเซนเซอร์นะครับย้ายมาให้มันยึดกับตำแหน่งนี้นะครับเนี่ยัวย้ายเซนเซอร์นะครับจะทําให้อุณหภูมิเครื่องของเครื่องยนต์ครับร้อนช้ากว่าเดิมนะครับเพราะว่าของเดิมตำแหน่งอยู่ที่กลางเสื้อนะครับแต่ตัวนี้เราย้ายตำแหน่งขึ้นมาอยู่ฝากับฝานะครับอุณหภูมิก็จะร้อนเหมือนเดิมครับแต่ว่าอุณหภูมิจะขึ้นช้ากว่าเดิมนะคครับขข้อออดีงมก็ื รถจะจ่ายน้ามันให้เยอะกว่าเดิมนะครับแรงกว่าเดิมนะครับถ้าเซ็นเซอร์สัมผัสแล้วว่าเครื่องยนต์ยังไม่ร้อนจัดนะครับตัวนี้ก็สามารถเอาใส่ยึดกับฝาตัวนี้ขันเข้าไปได้เรื่องสายไฟไม่ต้องห่วงครับสายไฟถึงอยู่แล้วครับตัวนี้ก็เอาอุดเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ตัวนี้เอาอุดแทนตัวนี้ไปนะครับส่วนที่เหลือนะครับนี่ที่เหลือนี่ก็จะเป็นน็อตยึดสี่ตัวนี่ครับสี่ตัวใต้เครื่องนะครับสี่ตัวนี้จะให้มาพร้อมแหวนแบบนี้นะครับนี่ในชุดสี่ตัวนี้ครับสองตัวหลังนี่สองตัวหลังนี่ไม่ต้องมีแหววนนนนอะลมีียครััับตง ใส่น็อตเข้าไปได้เลยนะครับใส่กับอีด้านขึ้นมานะครับอันนี้สาธิตนะครับแต่ไอีสองตัวหน้านะครับสองตัวหน้าต้องลองบุตนมิเนียมหน่อยนะครับนี่สองตัวหน้าต้องลองบุ้มิเนียมไปด้วยนะครับนี่ลองบุ้มิเนียมก็จะเป็นแบบนี้นะครับใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็ขันเข้าไปแบบนี้นะครับนี่ขันเข้าไปแบบนี้ประมาณนี้นะครับครบชุดนี่ในหนึ่งชุดจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวทําการประกอบให้ดูนะครับ อ่าถ้าไหนไปมาอนี่ข้างบุญข้างพีเหวออันนี้ข้างไหนเออนะใส่ไปนะถูกว่ะเอะป๊อปล่วงแล้วโอโ้ยตายแล้วสดสดเลยแม่งน็อตล่วงสดสดอ้าวใส่ไปแบบนี้ครับขันเข้าไป นี่เป็นน็อตที่ยาวพอดีนะครับที่เอาหาได้นะบนี่ที่ยาวพอดีในชุดก็จะเป็นแบบนี้ส่วนน็อตตัวนี้ก็ใช้ของเดิมที่มีนะครับนี่ก็ติดตั้งยึดเข้าไปนะชุดนี้นี่ยชุดนี้ก็จะมีแหวนรองแต่ใส่กลับด้านทั้งชุดจะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีตัวย้ายเซนเซอร์ให้ชุดย้ายเซนเซอร์กับชุดอุดนะครับเนี่ยชุดย้ายเซนเซอร์กับชุดอุดอ่ะในชุดเบ็ดเซนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ <right? S 1> ถ้าเป็นสีแบบนี้จะแพงดีห้าร้อยนะครับก็จะตกอยู่สองวันสี่นะครับแต่ถ ถ้าเป็นสีดำสีดำธรรมดานะครับตัวนี้เขาเรียกว่าดำเงานะครับแต่ไม่เงาจัดอันนี้จะเรียกว่าประมาณว่ากึ่งเงากึ่งด้านนะครับแต่ถ้าคนทั่วไปดูก็จะเรียกว่าดำเงาครับดำด้านหรือดำเงาดำด้านรอปแป๊บเออพูดให้ทับซอ้อนทำไมครับ <laughs> อ่โอเคครับประมาณนี้ครับสาหรับคนเรียกร้องเปอุ้มเครื่องนะครับตำแหน่งที่ใส่นะครับหน้าหมอกรองนะครับตัวนี้จะไม่ติดหมอกรองนะครับ ตัวนี้เราจะอ้อมขึ้นหน้ามอกกองมาบางโคนหน้าที่ใส่เป็นบางโคลวิิบากครับก็ไม่ติดนะครับทดลองมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นชกหน้าเดิมหรือว่าชกหน้าแต่งหรือชกหน้าอะไรก็แล้วแต่นะครับตัวนี้เราลองกับชกหน้าเดิมแล้วก็ลองกับชกหน้าเคเอ็กนะครับเคเอ็กร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ลองแล้วไม่มีปัญหาการติดนะครับโอเคนะครับสําหรับท่านใดที่อยากได้ติดต่อเข้ามาครับของมีพร้อมส่งจะเอาแบบสีหรือจะเอาแบบสีดําจะเอาสองพันสี่หรือพันเก้าติดต่อเข้ามาครับ Okay, let's it. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, And You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, though, yo. you gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision, but no can't listen, that shit is all fiction Cause you hold the power you're as long as you're dreaming to make it There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Hopefully oh, you fucking fight back Man, they're better than you face it. Thinking that they giving them you're not like a straight kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. Don't give it to you straight, man. There's too many others, and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds. Talking out loud, so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more. Speak out, it's about to head never out. gonna make it. There's no way that you make it. you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? oh will you fucking fight back? If I back You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long never as you're gonna make it there's no way that you make it